เหล่ามอนสเตอร์ Volcanic มอนสเตอร์แย้ไฟติดเกราะสุดเท่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์ Volcanic มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Volcanic เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ของโอไบรอันนะครับซึ่งน่าสนใจมากเลยตรงที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟเผ่าไฟนะครับจะเรียกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานโดยตรงไหมก็ไม่นะครับผมมันมีความเป็นแบบสัตว์อะไรประมาณนึงสัตว์ประหลาดนั่นแหละแต่ว่ามีไฟห้อมล้อมนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานที่มีการสวมเกราะนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้ผมคัดการ์ดที่เป็น Volcanic นะมาทั้งหมด 15 ใบครับผมซึ่ง 15 ใบเนี้ยแบ่งเป็นมอนสเตอร์ 10 แล้วก็เวทมนต์3แล้วก็จะเป็นกับดัก2นะครับการ์ดเวทมนต์ผมต้องบอกก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวมอนสเตอร์อะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการเขียนคำว่า Volcanic ไว้แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่เชื่อมโยงกับบางตัวได้ผมก็เลยขอใส่เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีการ์ดทั้งหมด 15 ใบให้เราคุยกันในคลิปนี้นะซึ่งบอกเลยว่ามอนสเตอร์ธาตุไฟเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ธาตุโปรดของผมเลยก็ปลาบปลื้มนะครับที่จะได้ทำซีรีส์มอนสเตอร์ไฟแบบนี้อีกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามอนสเตอร์ที่เป็น Volcanic เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างเริ่มจากที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาก่อนเลยเนาะมอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่า Volcanic Rat ครับผม Volcanic Rat เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่าไฟเลเวล1พลังโจมตี500ป้องกัน500ครับไอตัวนี้ก็มาเป็นหนูเลยนะครับผม <laughs> มันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่มีครับ text card ก็จะเขียนไว้แค่ว่าเป็นหนูที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟพื้นที่ที่มีความร้อนสูงนะแล้วก็มีความสามารถในการทนความร้อนได้เป็นอย่างดีครับจบเลยครับผมไปสู่ Monster Effect กันบ้างครับ Monster Effect ตัวแรกของคลิปนี้เลยนะครับก็คือ Volcanic Bullet ครับ Volcanic Bullet เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผ่าไฟเลเวล1พลังโจมตี100ป้องกัน0ครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่ในสุสานนะครับ turn ละครั้งเราจะสามารถจ่าย Life Point 500 แล้วก็เอาการ์ด Volcanic Bullet 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมซึ่งทรงมาประมาณนี้ปุ๊บก็จะหมายความว่า Volcanic Bullet เนี่ยถ้าให้ได้ประสิทธิภาพควรจะใส่ไว้ใน deck ประมาณ3ใบนะครับเพื่อให้มันสามารถแสดงศักยภาพในการอัญเชิญตัวมันอีกตัวหนึ่งลงมาได้ครับผมซึ่งผมจะบอกว่ามอนสเตอร์ Volcanic ที่มีอยู่ในคลิปนี้10ตัวเนี่ยถือว่าใส่เข้ามาบางตัวแบบใส่2ใบ3ใบอะไรเงี้ยก็คงไม่แปลกนะครับเพราะว่าจำนวนการ์ดมันก็ไม่ได้เยอะอาจจะไม่ต้องเลือกมากขนาดนั้นครับตัวต่อไปนะครับ Volcanic Backshot ครับ Volcanic Backshot เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าไฟเลเวล2พลังโจมตี500ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกส่งลงไปสู่สุสานเนี่ยให้เรามอบความเสียหาย500 point ให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับแล้วถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดที่ติดชื่อ Blaze Cannon นะครับเราจะสามารถส่งการ์ดที่มีชื่อว่า Volcanic Backshot อีก2ตัวจากบนมือหรือจากใน deck ลงไปสุสานแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับอันนี้เข้าใจว่าเป็นการทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการใช้เอฟเฟกต์ของ Blaze Cannon ใช่ไหมแล้วมันมีเอฟเฟกต์ที่บอกไปตอนต้นนะครับว่า Volcanic Backshot เนี่ยถ้ามันลงสุสานไปปุ๊บมอบความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่ง500นะครับเท่ากับว่าถ้า combo นี้สำเร็จเนี่ยจัดไปเลยครับความเสียหาย 1,500 นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับ Volcanic Counter ครับ Volcanic Counter เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 3 พลังโจมตี 300 ป้องกัน 1,300 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสุสานนะครับ แล้วเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ ให้เรา remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา remove ออกจากเกมไป แล้วตอนนั้นเรามีมอนสเตอร์ธาตุไฟตัวอื่นที่อยู่ในสุสานยกเว้นตัวของ Volcanic Counter เองนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหายเท่ากับที่เราได้รับด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นการเคาน์เตอร์สมชื่อจริงๆนะ การ์ดใบต่อไปนะครับ Volcanic Revolver ครับ Volcanic Revolver เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 600 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายและถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Volcanic 1 ตัวจากใน deck นะครับ เอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ได้ครับ การ์ดใบต่อไป Volcanic Edge ครับผม Volcanic Edge เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมคือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถใช้งานเอฟเฟกได้เอฟเฟกนั้นก็คือมอบความเสียหาย 500 point ให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ ใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับ การ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ การ์ดใบต่อไปนะครับ Volcanic Rocket ครับ Volcanic Rocket เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,400 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติ อัญเชิญลงมาแบบ Reverse หรืออัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จนะครับ ให้เราเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Blaze Cannon 1 ใบจากใน deck หรือจากในสุสานนะครับผมเอา 1 ใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีเอฟเฟกเกี่ยวกับ Blaze Cannon ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมว่าตัว Volcanic Edge เมื่อกี้นะกับ Volcanic Rocket เนี่ยถ้าผมจัด deck นี้ผมต้องใส่ไว้เนาะเพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างโอเคอะพลังโจมตีก็สูงนะครับแล้วก็อัญเชิญง่ายดีนะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเลเวล3ก็พลังโจมตีสักแบบ1,200อะไรเงี้ยก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Volcanic Hammer ครับ Volcanic Hammer เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 5 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,500 ครับมอนสเตอร์ Volcanic นี่คือแบบพลังโจมตีโหดๆนะ เวลาที่แบบเป็นเลเวล 4 ขึ้นไปแล้วเนี่ย อย่างไอตัว Hammer นี่ก็เลเวล 5 นะครับ แล้วก็พลังโจมตี 2,400 เลย และเอฟเฟกของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถใช้งานได้ในช่วง main phase มอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวนมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Volcanic 1 ตัวที่อยู่ในสุสานของเราตัวละ 200 point ครับผม ใน turn ที่ Volcanic Hammer มีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับมันจะไม่สามารถโจมตีได้ครับผมก็เหมือนเป็น Volcanic Edge เวอร์ชันอัปเกรดนะ แต่ว่าต้องพึ่งพาจำนวน Volcanic Monster ที่อยู่ในสุสานของเราเยอะหน่อย แบบมีสัก 10 ตัวอย่างนี้ได้นะมอบความเสียหายไปเลย 2,000 ต่อ turn นะ การ์ดใบต่อไปนะครับ Volcanic Queen ครับ Volcanic Queen เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 6 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 1,200 ครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผม วิธีการอัญเชิญมันก็คือให้เรา release monster 1 ตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายนะครับ หลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเลย และเอฟเฟกต่อมานะครับ turn ละครั้งเราสามารถส่งการ์ดที่อยู่บน field ลงสุสานไป 1 ใบนะครับ ยกเว้นตัวของการ์ดใบนี้เองนะ มอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่ง 1,000 point ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในช่วง End Phase ตัวเองจะต้องเลือกว่าจะ Release Monster ตัวอื่นที่อยู่บน field ของตัวเอง 1 ใบ หรือจะรับความเสียหาย 1,000 point นั่นเองครับ เออผมเห็นไอ้ตัวนี้แล้วนึกถึงตัว Lava Golem นะครับที่แบบว่าสังเวยไปแล้วลง field อีกฝ่ายหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย Life Point ก็จะเสียไป 1,000 นะครับ Lava Golem รู้สึกว่ามันจะบังคับเสียเลยแต่ว่าตัวของ Volcanic Queen เลือกได้ครับผมว่าจะสังเวยมอนสเตอร์ไปหรือจะรับความเสียหาย 1,000 นั่นเองนะแต่เอฟเฟกต์แรกนี่ค่อนข้างคาใจนะครับกับการที่ว่า release monster 1 ตัวแล้วก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่าย 1,000 นะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเอาไปใช้ดีๆปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้นะ แล้วก็การ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ก็คือ turn ที่การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติได้ครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับ Volcanic Devil ครับ Volcanic Devil เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าไฟเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้เช่นกันนะครับ วิธีการอัญเชิญ Volcanic Devil คือให้เราส่งการ์ดที่มีชื่อว่า Blaze Cannon Trident ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับ ส่ง 1 ใบนั้นลงสู่สุสานไป แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้ครับเอฟเฟกของ Volcanic Devil นะครับก็คือในช่วง Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งถ้าหากว่ามอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีตัวที่ตั้งโจมตีอยู่นั้นนะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของ Volcanic Devil สามารถ battle กับมอนสเตอร์แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นลงสู่สุสานไปได้ ให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัว และมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง500 point คูณจำนวนมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปด้วยเอฟเฟกต์นั้นครับ สมกับที่เป็นขั้นสุดยอดของตัว Volcanic นะครับผม Volcanic Devil Effect ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีด้วย แล้วก็ถ้าตัวเองตีอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งรัวๆก็ได้ แล้วก็มอบความเสียหาย life point ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ ต่อไปก็มาดูการ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยคือ Crazy Fire ครับ Crazy Fire เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับผมการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมันแล้วให้เราจ่าย Life Point 500 หลังจากนั้นทำลายการ์ดที่ติดชื่อ Blaze Cannon ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field นะครับหลังจากที่เราทำลายเสร็จแล้วให้อัญเชิญ Crazy Fire Token ลงมาบน field ของเราแบบพิเศษในสภาพตั้งโจมตีนะครับซึ่งตัว Crazy Fire Token นั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟเผ่าไฟเลเวล 3 พลังโจมตีป้องกัน 1,000 ครับ ซึ่งใน turn ที่มีการใช้งานการ์ดใบนี้แล้วก็เรียกโทเค็นตัวนั้นลงมานะครับมอนสเตอร์บน field ของเรานั้นจะไม่สามารถโจมตีได้ครับ คือถ้าใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีผลกับเราเนาะเราไม่ได้โจมตีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราจะใช้งานใน turn ของเราก็ต้องกะจังหวะดีๆ เพราะว่าเราจะโจมตีไม่ได้นะครับ อาจจะยังปิดเกมศัตรูไม่ได้นะเวลานั้นนั่นเอง การ์ดใบต่อไปนะครับ Blaze Cannon ครับ Blaze Cannon นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็ Blaze Accelerator นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือในช่วง Main Phase ของเรานั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว หลังจากนั้นนะครับส่งการ์ดมอนสเตอร์ธาตุไฟที่มีพลังโจมตี 500 หรือต่ำกว่าจากบนมือลงไปสุสานแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นจะต้องถูกทำลายไปครับใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกของ Blaze Cannon นะครับผมมอนสเตอร์ของเราจะไม่สามารถโจมตีได้ครับซึ่งพอบอกว่าเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟที่มีพลังโจมตีแบบ 500 ลงไปอย่างนี้ก็นึกถึงเจ้า Volcanic Bullet อย่างเงี้ยนะแล้วใน artwork ของการ์ด Blaze Cannon นี่ก็เป็น Volcanic Bullet ด้วยนะครับต่อไปนะครับผมจะเป็น Blaze Cannon Trident ครับ Blaze Cannon Trident เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้โอ้โหปืน 3 กระบอกเลยนะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถใช้งานมันได้โดยการส่งการ์ดที่มีชื่อว่า Blaze Cannon 1 ใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานั้น ลงสุสานไปครับตีว่าเป็นการอัปเกรดนะเอฟเฟกของมันก็คือในช่วง main phase ของเราเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย1ตัว แล้วเราก็ส่งมอนสเตอร์ธาตุไฟจากบนมือ 1 ตัวลงสุสานไปมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นจะต้องถูกทำลายและมอบความเสียหาย 500 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับมอนสเตอร์ของเราก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองครับผมคือพวกการ์ด Volcanic ครับหลายใบเนาะมันก็แบบเป็นการลด life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้โดยตรงเลยอะไรเงี้ยการ์ดเวทมนต์ก็ไม่เว้นนะครับถ้าเราส่งบางตัวอย่างเงี้ยที่เป็น Volcanic Backshot ใช่ไหมที่อยู่ใน artwork ของการ์ดใบนี้ด้วยเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับความเสียหายจากการ์ดเวทมนต์ใบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกของตัว Volcanic Backshot เองด้วยถือว่าเป็น deck ต่อ life point แรงๆได้ deck หนึ่งเลยนะต่อไปก็จะเป็นการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกคือ Volcanic Charge ครับ Volcanic Charge นะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับผมเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Volcanic 3 ตัวจากสุสานนะครับแล้วก็เอาสับกลับเข้าไปใน deck ครับเมื่อกี้มีการพูดถึงแบบปืนใหญ่ Blaze Cannon ที่แบบว่าส่งมอนสเตอร์ธาตุไฟของเราลงสุสานไปนะครับก็อย่าลืมใส่ Volcanic Charge อันนี้เพื่อมาเอามอนสเตอร์ Volcanic ที่น่ารักของเรากลับเข้าไปใน deck ด้วยแล้วกันเนาะ การ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับ Blaze Cannon Machine Gun ครับผม Blaze Cannon Machine Gun เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับ ซึ่งการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่ใช้กับพวก Volcanic ได้โดยตรงเลยมาดูกันเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับผมเอฟเฟกแรกก่อนเลย ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักของเราเนี่ยให้นับมันว่าเป็นการ์ด Blaze Cannon Trident ครับผมเพราะว่ามันก็มีปืน 3 กระบอกเหมือนกันนะถามว่าทำไมต้องให้นับเป็น Blaze Cannon Trident ด้วยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกเชื่อมโยงไปยังตัว Volcanic Devil ที่ต้องส่ง Blaze Cannon Trident ลงสุสานไปนั่นเองครับเอฟเฟกหลักของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือในช่วง main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งให้เราส่งการ์ด Volcanic จากบนมือ 1 ใบลงสุสานไป แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบครับนอกจากนั้นแล้วนะครับการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสุสานนะครับในช่วง main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้ หลังจากนั้นเอาการ์ด Volcanic 1ใบนะครับจากใน deck ส่งลงไปสุสานครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Volcanic นะครับผมซึ่งก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนยิงไอ้พวก Volcanic เองนะครับแล้วก็จะเป็นมอนสเตอร์ Volcanic ทั้งหลายที่ผมบอกว่ามันเป็นคล้ายๆแย้สวมเกราะนั่นแหละครับแต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมเรียกให้มันเข้าใจง่ายๆสำหรับตัวผมเฉยๆนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับมีข้อมูลเสริมนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเจ้าพวก Volcanic เหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นกันได้เลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนที่แบบเล่นสมัย YGO อย่างเงี้ยน่าจะเคยใช้ deck นี้กันมาบ้างนะเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับผมมีแค่เป็นพวกมอนสเตอร์ Synchro มอนสเตอร์จากของภาค GX ใช่ไหมภาคธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นแบบผู้เล่นยุคสมัยนั้นน่าจะเคยผ่านนะครับอาจจะไม่เคยใช้แต่อาจจะเคยเจอไอ้พวก Volcanic มาบ้างแล้วเหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ